ใช้แปรงสีฟันหรือว่าแปรงนั่นก็ได้ แล้วแต่ ดูมันจะออก มันก็ออกเหมือนเดิมครับ นี่ รับรองวันนี้ไม่ได้แอม นี่เราล้างเสร็จแล้วเราก็ต้องมาขัดอีกทีนึงนะเพราะว่าเพื่อความที่แบบว่าให้มันเนียนเนาะถ้าขัดอย่างเดียวเอ้ยถ้า เราใช้น้ำยาอย่าง เออ ดำแล้วที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าถ้ามันตัดแบบตรงเป๊ะมันจะไม่สวยนะทุกคนเพราะว่าถ้ามันตรงกับรถ
누가 네가 나보다 더 잘 나가.
คำเตือน คลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม อาจส่งผลต่อความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถ ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองท่านด้วยนะครับ งงดิ
ยังอ่ะ ก็โอเคแล้วครับก็กล่าวสวัสดีนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วเมื่อวานผมก็ลองรถไปให้ดูแล้วเนาะก็ดูวันนี้ผมก็จะทำสีแข้งใหม่นี่ ดำแดงนะทุกคนก็คนขอมาเยอะใน TikTok ก็ฝากติดตามช่อง YouTube แล้วก็ฝากติดตามช่อง TikTok Facebook ผมด้วยนะฮะ ก็มาดูเลย นี่สีเดิมมันก็จะเป็นสีเขียวเนาะผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำแดงเดี๋ยวผมถอดออกมาให้ดูครับ ไปไปดูตอนถอดเลย นี่นะมันก็จะมีน็อตแค่สองตัวถอดแค่สองตัวเนี้ย ง่ายๆครับใช้เบอร์เบอร์แปดมั้ง น่าใช่เบอร์แปดหรือเบอร์สิบแหละนี่จะเป็นแบบนี้ นี่นะแล้วก็ถอดออกมาเลย โอ้โอ้ร้อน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  นี่ มันก็จะมียางรองเนาะหนึ่งอัน แล้วก็โอ้โหเละสี แล้วก็มีนี่นะ สีเขียวขี้ดินแล้วก็จะไปล้างกันก่อน ไปดู เราก็มาล้างน้ำมันก่อนเพราะตัวนี้ก็มาล้างน้ำกันนะ เพราะว่ามันเปื้อนขี้ดิน เดี๋ยวสีมันไม่ติด ยังไงมันก็ต้องติดอยู่แล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปขัดก่อน แต่ล้างขี้ดินออกก่อน นี่ อันนี้ก็ใช้ของเดิมนะที่ผมทำสีแข็งก็เอามาทำสีฝาวาวเหมือนเดิมครับสีนี้ ร้อยยี่ครับใครสนใจก็ซื้อได้หาซื้อได้ตามร้าน นี่นะ แล้วก็ใช้แปรง ใช้แปรงสีฟันหรือว่าแปรงนั่นก็ได้ แล้วแต่ ดูว่ามันจะออก มันก็ออกเหมือนเดิมแล้วครับ นี่ รับรองวันนี้ไม่ได้แอมมือกูหรอก ซื้อใช้ได้นะทุกคนกระป๋องละร้อยยี่เอง ใครที่สนใจก็หาซื้อตามร้านสีครับ วันนี้เราก็จะทำสีดำแดงนะดำครึ่งแดงครึ่งนึง แล้วก็ไปดูตอนเสร็จกันเลยเดี๋ยวลองพื้นให้ดูนี่เราล้างเสร็จแล้วเราก็ต้องมาขัดอีกทีนึงนะเพราะว่าเพื่อความที่แบบว่าให้มันเนียนเนาะถ้าขัดอย่างเดียวเอ้ยถ้า ใช้น้ำยาอย่างเดียวมันจะไม่เนียนเห็นไหมมันจะเป็นคราบอย่างเงี้ยก็ใช้กระดาษทรายเบอร์สามร้อยนะ ขัด ขัดให้มันเงาขึ้นอย่างนี้หน่อยนึง เพื่อลงสีไปแล้วมันจะได้แบบว่าเออเข้าดีนะ เพราะไม่งั้นนะมันจะติดสีเดิมไง เฮ้ย เลยลมแรง นี่พอขัดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันก็จะออกเงา เห็นไหมมันจะเรียบกว่าเดิมอ่ะ เราก็ลงลงสีรองพื้นเลยเป็นสีขาวนะ เดี๋ยวนะรองพื้นอันนี้มั้ง เดี๋ยวเราอันนี้ก็รองพื้นไปก่อนนะเราค่อยเอาผ้าเตรียมมาปิด สีเยอะ ดูสีแม่งย้อยอ่ะ นี่ก็เป็นสีรองพื้นสีขาว เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ตายแล้วตายแล้ว รอมันแห้งนะทุกคน นี่รอมันแห้งพอมันแห้งแล้วใช่ปะผมก็จะเอาผ้าเทปเนี่ยปิดแต่ตามจริงอ่ะมันจะมีผ้าเทปอีกอันนึงอ่ะเดี๋ยวผมลองไปหาดูก่อนว่ามันมีถ้ามันไม่มีก็ใช้นะปิดเพื่อขั้นที่จะทำสีแดงดำนะเราก็จะลงสี แดงไปก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาลงสีดำ นี่ก็ลองพื้นไปก่อนรอมันแห้งนะครับทุกคนเราค่อยมาถ่ายใหม่ เนี่ยเราก็ทำทาน รอสีแห้งๆไปแล้วนะแล้วเราก็มาแปะทับเทปนะเพราะเราจะทำสองสีฝั่งนู้นสีดำฝั่งนี้สี แดงซ้อนแสงดู กูไม่ติดนี่ด้วยมึงคอยดูนะกูว่าสีปิวใส่นู่น ไม่เป็นไรหรอกกูจะพ่นสีดำทับ อ้า
Nope.
เนี่ยทุกคน มันก็จะได้ครึ่งหนึ่งนะแล้วอีกครึ่งหนึ่งตอนนี้เราก็ต้องรอให้มันแห้งอีกแล้ว มันก็น่าจะนานอยู่อะ รอให้มันแห้งนะแล้วเราก็มาแปะฝั่งนี้แล้วเราก็ไปพ่นอีกฝั่งหนึ่งกันเป็นสีดำเนาะ หรือว่าเอาสีขาวดี <laughs> ไม่ต้องสีดำมาแต่ขี้เกียจพ่น ไม่ได้ขี้เกียจไม่ได้นะ เอฟ ซี เขารอ โอ้ นี่ไม่เป็นไร ไม่ใช่ว่ากูพ่นผิดฝั่ง <laughs> เกมเลยนะ นี่สีว่าจะออกเป็นอย่างนี้นะเราก็รอมันแห้งเนาะ ไปรอแห้งอีก นี่ก็ถือว่าแดดดีนะครับนี่ ดูเลย ทำแสงยี่ผายเลย ครึ่งเดียวครับอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวทำดำ แล้วก็นี่รถ ฝาวาล์วมันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ดูดิ น้ำมันเครื่องไหล นี่ครับ เป็นไงอันนี้ซื้อมาติดใหม่ เมื่อวานนะ ก็มาพ่นสีดำกันเลยมันน่าจะแห้งแล้วมั้ง แห้งยังอ่ะ แห้งแล้ว พ่นสีดำกันเลย
เราก็
เอา อันนี้นะครับเราก็มาลงสีดำแล้วที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าเธอมันตัดแบบตรงเป๊ะมันจะไม่สวยนะทุกคนเพราะว่าเธอมันตรงกับรถเป๊ะๆเลยมันจะไม่สวยนะเราก็ต้องมีลายมีอะไรวะ เนี่ยมันจะออกแบบเป็นลายอะ ฝั่งนี้ผมก็จะเอาเป็นลายสีแบบ ออกสีนี่นะสีส้มสะท้อนแสง นี่มันก็จะออกฝั่งนี้เป็นส้มสะท้อนแสงนะให้แบบมีเปื้อนเปื้อนบ้างถ้าเกิดแบบเนียบๆไปเลยมันก็จะไม่สวยเนาะมันก็จะแบบ มันก็จะดูแบบยังไงไม่รู้อะ ก็ให้มันดูเด่นๆหน่อยแต่มันไม่เด่นนะทุกคนดู นี่มันก็จะออกเป็นอย่างนี้แบ่งครึ่งนะ อันนี้ก็ ผมชอบแบบนี้นะใครไม่ชอบก็ ไม่เป็นไรนะครับผมชอบ เนี่ยมันจะออกสวยดีเนาะ ก็รอแห้งแล้วก็ไปใส่กันเลยดูครับนี่ ทรงจะเป็นยังไงก็มาดู ขึ้นอยู่กับรถนี่แหละครับนี่ อันนี้ก็เพิ่งล้างเลยเนี่ยเปื้อนอีกแล้วดูทุกคนฝน ไปดูตอนใส่กันเลย รอแห้งนะ รอแห้งรอแห้ง นี่ครับผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปแล้วด้วยดูสีมันก็จะออกเป็นประมาณนี้ฝั่งนี้ออกจะส้มๆนี่เป็นไงสีคู่แข็ง ฝั่งนี้จะออกเป็นสีดำเห็นไหม เออ นี่เป็นไง แบบใครที่ชอบแบบว่าขูดป้ายฮันด้าออกก็ขูดได้นะแต่ผมแบบชอบแบบนี้เนาะมันสวยดีอะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับนี่สองโลก็ประมาณนี้ นี่นะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนี่ ส่งก็ประมาณนี้ นะ ก็โอเคนะครับ ก็พบกันใหม่ อี พี หน้า ไป อี พี หน้าก็น่าจะเป็นกระบอกโช้คนะครับผมจะทำสี